มาทุกคนขับตามมาขับตามมาขับตามมาขับมาเลยขับมาเลยขับมาเลยขับมาชนมันเด้มาชนมันเด้มาชนมันเด้ มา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 ทุกคนมา
กลางนะเลนกลางนะมามา
มาขับเลนกลางมาเลยขับเลนกลางมาเลยขับเลนกลางมาเลย
มีหน้าที่ขับเลน
กลางมาเอาป้ายเขียวเป็นหลักด้วยเห็นป่ะป้ายเขียวข้างหน้าทุกคนเห็นนะ ดีบัมมาดิบัมมาดิ
ปืนปืนไปหน้าคุกตัวหนึ่งโฟนโฟนปืนหน้าคุก
มันประมาณ
พี่เอากับผมไหม
มาดิบัมมาดิบัมมาดิบัมมาดิเดี๋ยวกูสั่งเรียกลงตรงป้ายเขียวนะ
รถมันน้อยจัดเลยนะรถมัน
มันน้อยจัดเลยน้อยจัดเลยน้อยจัดเลย
เฮ้ยมันคือ
บัมไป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 
ชิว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 ยิงไปยิงไปยิงไปเพื่อนยิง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 นี่มันยิงมาเลยมันยิงมาเลย
พี่พี่เกตรอให้สัญญาณผมพี่เกตพี่เกต
ครับครับครับ
ตกปืนบนเขาตกปืนบนเขาตกหนึ่ง
เพื่อนลงหนึ่ง
อยู่บนเขา
เพื่อนตกเพื่อนตกป้ายเขียว
ลงเลยลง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 อาเธอร์ลงอาเธอร์ลง
ป้ายเขียวลงป้ายเขียวทุกคนลงป้ายเขียว
เขียวดิไปเขียวดิไปเขียว
ป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียวลงไปไปลงป้ายเขียวไปลงป้ายเขียว ไปลงป้ายเขียวอย่าปากเอ็มพีมั่ว
มามามา
หลังหลังบ้านเราบ้านบ้านเราบ้านเรามาตัวนึง
บ้านเราบ้านเรามาสองสองยิงให้ยิงให้ยิงให้
บ้านเรามา
อะไรนะติม
บ้านเรามา
กูมาหลังบ้านมันกูมาหลังบ้านมัน
บ้านมาบ้านมันเยอะ
เยอะบ้านเราเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางไฟมันน้อยกลางไฟมันน้อยจัดกลางไฟมันน้อยจัดกลางไฟมันโคตรน้อยเลย
มาหลังบ้านมาหน่อยมาหลังบ้านมาหน่อย
ผมอยู่ผมอยู่พี่ติมผมอยู่
รถกูจะพัง
ไล่ไล่เปิดดำกูนะ
เฮ้ยอย่าชน
รอรอยิงหลังไป
ใช่ใช่รถ
ไปได้ปะ
เฮ้ยเอาเอาไปข้างหลังไปข้างหลังข้างข้างข้างๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปิดได้ปะปิดได้ปะ อ่ะฮะมา
ผมโดนยิง
กูโกต้องขึ้นว่ะ
ไม่เป็นไรปิดปืน ขึ้นรถ
ยิงกูนัดหนึ่งยิงกูนัดหนึ่งโกนัดหนึ่งนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงอ่ะโอเคไปไปเล่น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 เอาศพตรงนี้ได้นะเอาศพออกไปตรงนี้ได้โกกูรอตรงนี้
รอด้วยพี่พี่รอ
มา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 ขวาขวาขวา
รีบเคลียร์นะพี่ติมผมไปแล้วนะไม่ได้ช่วยนะ
ดำหลังไฟ
ไอ้บอสไหวไหมเนี่ยหลังไฟแล้วอ่ะ
ไหวไหวไหว
โอเคโอเคไอ้กูต้องช่วยพี่ติ๋มนะเดี๋ยวกูช่วยพี่ติ๋ม
ไอ้ตรงซ้ายตรงซ้ายตรงซ้ายมาตรงซ้ายหน่อยหน้าคุกซ้ายหน้าคุกซ้ายมาหน้าคุกซ้ายหน้าคุกซ้าย หน้าคุกซ้ายสามตัวเลยสามสามคันสามคันหน้าคุกซ้ายสามคันเร็ว
มันเอาศพเพื่อนออกไปทางรถไฟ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 
เอ้ยปืนมีแก๊ปยิงฟรีใต้เนินเนินซ้าย
ยิงกูว่าไม่รู้เฮ้ยมึงฟังกูนะปืนมันอยู่ตรงซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
มาทางรถไฟทางรถไฟมันจะเอาศพเพื่อนออกนะทางรถไฟ
เฮ้ยรถกูพังไอ้รถกูพัง
แตก
เอาต่อไปดิพี่เกต
ฟิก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  ไปเอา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 เอา เอาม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 าเอาศพเอาศพไปทิ้งศพ
เกเอาดิเอาข้างหน้า
เฮ้ยมึงไม่ต้องลงรถดิเจไม่ต้องลงรถ
ไม่ผมจะเอาศพไหมเอามาดิ
ไปไปไป
น้องเล่นไปเล่นไปเล่นไปเราเพื่อนไปนะเร็วเร็วเข้าไป
งงดิเฮียเจอกักศพงงดิควายหาศพ
มึงทำอะไรวะ
ปั๊มรถให้เล่นไปเล่น
อ่ะไอ้เหี้ยมโน
ออกออกหน่อยพี่ออกหน่อยพี่เดี๋ยวปั๊มรถออก
หมดแล้วหมดแล้วมันกระจอกจัดเลยไอ้เหี้ย
จอกไอ้สัส
โง่ชิบหายเลยเฮีย
พูดดิ
พูดดิโง่ไอ้ควายโง่ชิบหาย
เฮ้ยกูด่าเองมามาเดี๋ยวกูด่าเองมา
แพ้อีกแล้ว ยินนามีอายไอ้เหี้ยขี้แพ้
หัวส้มมาเล่นแล้วเหรอไอ้ควายด่าพี่กลัวมึงแมวแก่หัวส้มมาเล่นแล้วเหรอไอ้ควาย
เอาเอาไปให้ตบเนี้ยไปให้ตบเล่นดิ
โอ้ไฟนี้จบ
คนในแก๊งของมึงมีแต่ตัวกากาไอ้ควาย
เฮ้ยไฟนี้มันจบง่ายไปปะเนี่ย
ใต้ตีนกู
โง่ชิบหาย
ให้กูถอนงอกดิสัตว์มึงเอาเหี้ยเปาให้กูถอนงอกดิไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ตัวไหนตัวไหนไหนพี่ตัวเกนไหนมึงไม่ให้กูถอนงอกดิเหี้ยเปาอ่ะไหนไหนไหนพวกคุมกลาหัวมึงอ่ะมึงไปเรียนมาต่อไอ้เหี้ยเรียนมาต่อไอ้เหี้ยเปาถอนงอกดิไอ้ควายไอ้เหี้ยเปามึงด่าดิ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 
ดิไอ้เหี้ยเวลาพวกกูเจอศพอะ
ไม่ได้เอาศพออกก็ชนะเหมือนเดิมไฟมึงกาไฟมึงกากับไฟ
วายโดนพวกกูแก้เกม
เกาะ
วายโดนพวกกูแก้เกม
เรียเรียเก่งพวกเชียเนี่ยเรียเก่ง
เหี้ย
ไม่ได้เอาศพออกไฟมึงกาไฟมึงกากาจัดเลยไฟมึงกาไฟกา
ไอ้ตอนอยู่ก็โง่ไอ้เปาอยู่ก็ควายไอ้เหี้ยตู้มาก็กระจอก
ไอ้เหี้ยมา
ไอ้เหี้ยมึงอยู่เหรอไอ้เหี้ยมึงอยู่ก็ชวนกันรับหลังปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยนี่เอดีเต็มสิบเลยมันชุบเพื่อนเป็นเหรอไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย
อะไรวะ
โอ้ยเหี้ยตัวกูเนี่ยเกาะยี่สิบเก้าตัวเนี่ยยังไงเนี่ยปัดตัวเดียวเนี่ยโอ้ยเหี้ย
ตัวฟรี
ไอ้เหี้ยต้องไฟปัดตัวเดียว
ตัวฟรีควาย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ปืนหนึ่งเอามาเล่นด้วยมึงคุยกับมันดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเจซีอยู่ไหนเหี้ยเจซีอยู่ไหนสัตว์เหี้ยเจซีอ่ะอยู่ไหน
ไหนไหนไหนเฮียเจพีไหนวะ
พูดไปเหี้ยเจซีอยู่ไหน
มามามาหยิบศพหยิบศพ
เนี่ยตีมึงเหี้ยเจซี
ไปดีกว่าเว้ยชิเชล
หาปืนสีหน่อยหาปืนสี
อ่านี่นี่เกมเกมนี่เกมเกมนี่เกม
ไอ้เหี้ยตู้มันแพ้กูอีกแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวสี่
กันหลูกันลา
ไปไปไปไอ้ฟังฟังนะฟังฟังไปไปไปซ่อมรถไปซ่อมรถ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 นะซ่อมรถซ่อมรถ
เอาเอาไปดิเอาไปดิเอาศพนี้ไปให้หน่อยเอาศพ
อี เอ็ม พี ยังไม่หมดเลยเฮียแพ้แล้วเหรอทำไมมันกากขนาดนี้วะเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มึงพากูไปเอารถหน่อยดิข้างหน้า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ชาย
ข้างหน้านั่นเลย
เจ๊เห็นตายคนเลย
ใครตาย
ไม่ใช่ผมพูดไปเรื่อยแหละ
กูไม่มีตายนะครับ
ผมเห็นอยู่พี่ผมเห็นอยู่
ข่วยเฮียกระจอกจริงนะไว้ขนาดเอาไฟเอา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 ศพกักข้างหลังก็แพ้เอาออกก็แพ้
พี่พูดงี้เดี๋ยวเขามาตีเรารอบหน้าทำไงนะ
กลัวไอ้เหี้ยกลัวจะไม่ตีอะดิ
คนมีคนมีปืนไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อุโมงค์กำลังขึ้นไปอุโมงค์เมืองบนตอนนี้กำลังจะผ่านหน้าบ้านเอ็มดี
สัตว์ฮัลโหล
มึง
ว่าไงว่าไงว่าไง
อันนี้เขาปรับแผนป่ะทำไมวันนี้กลืนง่ายกว่าเดิมอีก
โอ้โหมันกาก
แผนเมื่อวานดีกว่านะแผนเมื่อวานดีกว่า
เฮียจะแผนไหนแผนไหนกาก
พี่เขาเอาไปถือหน่อยถือ
ไอ้มาเอาไอ้ใครใครที่มีศพมามาหน้าคุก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 
มามา
ไม่ตัวนี้ตัวที่นอนเนี่ย
ไม่ตำรวจไม่ใช่พวกเราเหรอ
ไอพี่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 มาตัวไหน
ไม่ใช่
มึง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 ไม่ไม่ไม่มันมีเทสแลกอยู่ในนี้
มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าอุโมงค์อยู่หน้าอุโมงค์แล้วไปหน้าอุโมงค์แล้ว
พี่รีวายอยู่ไหนแล้วตอนนี้
อยู่หน้าอุโมงค์เมืองบนอุโมงค์เมืองบนคุยเอ้ยเอ้ยมันน่าจะโดนยิมพีนะมึงดักไปได้อีกฝั่งนี้
ไอ้ใครใครที่อยู่ใครที่อยู่ข้างข้างไฟอ่ะบอกเพื่อนเลยกระจายเลยสี่สองห่อสี่สองห่อแยกห่อเลยแยกห่อเลย
ผมผมใส่แอร์พอร์ตแล้วผมฟังเพลงอ่ะแล้วคือแบบเพลงยังไม่จบเลยพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนมีใครมีห่อแล้วอยู่ใกล้ๆแถวคุกปะ
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
เป็นไรเนี่ย
มาแล้ว
มีมีห่ออยู่
อะไรอะไรวะนี่มีอะไร
มีห่อที่บ้านเลย
เจอพี่พี่พี่คิมอยู่ไหน
อ่ามา
ไม่แท็กนี่ใครเนี่ยแท็กแท็กนี่ใครเนี่ย
เอาไม่พี่พี่พี่คิมพี่คิมมามาส้มได้ปะมาส้มอ่ะทางเข้าเมืองอ่ะส้มอ่ะพี่คิม
อันหมดยัง
เจอส้มพี่เจอส้ม
สตินะ
ห้าทุ่มสี่สิบสองห่อนะ
นะเว้ย
ผม
เคสมีสตินะ
สี่สี่สองนะสี่สองนะเขาอุ้มอยู่เหมือนกันนะ
ขอสี่สามได้ป่ะกำลังเอาห่อไปน้อง
ได้ได้
เก้าแปดเจ็ดนี่
ได้ได้ได้สี่สามแล้วกันสี่สามแล้วกันสี่สามแล้วกัน
สี่สามค่อยห่อสี่สามค่อยห่อ
อยากกระทืบแม่งไหวเหี้ย
อย่าเพิ่ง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 สี่สามสี่สาม
โฟนไอโฟนมันสองตัว
อยู่ไหนโฟนใครหมายถึงไอ้พวกมันเหรอ
ไอโฟนลงไปแล้วหลังหลังไอ้นี่
อย่างไหนหลังอะไร
ไอพาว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 สอนอพาวสอนอ
แจ็คปล้นยังไงตัวนั้นอ่ะ
ไอไม่มีศพไหมมาเอาได้
แจ็คต้องขับไฟฟ้านี่ไหมลองปล้นดูก่อนเดี๋ยวสี่สามห่อ